สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และ YouTube และ TikTok นะครับและในลิสต์ใน story วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นองค์พระแม่มาลีนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสีแดงอมม่วงนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสแก้วนะครับ พิเศษนะครับ น้ำหนักองค์นี้นะครับหนัก 17.5 กะรัตนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเนื้อแก้วนะครับ หายากนะครับ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม เนื้อโปร่งใสแก้วนะครับ <coughs> ผมให้เชิญถูกๆนะครับ องค์นี้10,000 บาทพอนะครับ ผมเห็นภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ตำหลักองค์นี้ผมให้เชิญไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับ เพราะเป็นเนื้อทับทิมสีแดง แดงสด เนื้อแก้วแล้วอมม่วงที่หายากนะครับเดี๋ยวผู้ชมชัดเจนนะครับ เนื้อโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวผู้ชมสนใจนะครับ เชิญไปเสริมมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะราคาแค่10,000 บาทเองนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ แล้วข้อสำคัญทับทิมนะครับ เป็นราชาพลอยนะครับ ในตำราต่างๆทั่วโลกเขียนถึงสรรพคุณควรหยดไว้นะครับ ผมจะพิจารณาสั้นๆนะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบพ่อจักรวาลนะครับ ที่เขามีแบบว่ามีสรรพคุณคุณประโยชน์มากเพราะเขาเป็นราชาพลอยแล้วข้อสำคัญมาแกะเป็นพระแม่มาลีนะครับ อย่ายิ่งทวีคูณนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับ เสริมบารมีดียิ่งขึ้นทวีคูณนะครับ เดี๋ยวผู้ชมสนใจนะครับ พระแม่มาลีองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมนะครับ สีแดงอมม่วงนี่นะครับ สวยงามนี่นะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้ 0819071179 และ 0961978894 ผมมกภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ และเรียนผู้ชมนะครับเมื่อมาชมพระแม่มาลีแกะด้วยพลอยทับทิมเนื้อแก้วองค์นี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมมกภูมิแซ่ตั้งนะครับ ท่านจะพบกับความอลังการนะครับ ผมยังมีผ้าปานต่างๆ ที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์เมื่อถาม Google การันตีลงไว้หน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับใน YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 900 กว่าคลิปยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนมาก ไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เมื่อไปติดตามภาพปันต่างๆ ตามที่ผมเรียนผู้ชมที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกแต่ละองค์ราคาสูงนะครับ เป็น 10 ล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านบรรชุดหลายพันล้านนะครับ เพียงแต่ท่านผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐีนำคลิปวิดีโอของผมที่ใน YouTube ที่ภาพปานต่างๆองค์ใหญ่ที่สุดในโลกไปลงที่ถูกจังหวะ คือให้มาหาเศรษฐีดูเขาถูกใจเขาเชิญนะครับ ผมให้คุณผู้ชม 3% คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาล แล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินก็ไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณผู้ชมก็ได้เงินใช้แล้วก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งได้นะครับ แล้วไม่เข้าใจเลยถูกใจอะไรโทรศัพท์ปรึกษาผมได้ผมจะบอกโทรศัพท์ติดต่อผมครับนะครับ 0819071179 และ 197894 ส่วนพระแม่มาลีองค์นี้นะครับ เนื้อแก้วพิเศษสวยมากนะครับ องค์10,000 บาทเองนะครับ ถูกๆนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หาไม่มีอีกแล้วนะครับ ถูกๆเช่นนี้นะครับ องค์ละ10,000เดียวเองนะครับ เพราะตำหลักผมไม่ให้เชิญไม่ต่ำกว่า 30,000 ถึง 40,000-50,000 ขึ้นไปนะครับ เพราะมันเป็นเนื้อแก้วพิเศษนะครับ